10. ตามความเชื่อ ลูกหลานพญานาค มักจะเกิดใกล้กับแม่น้ำใหญ่ ไม่ว่าจะทางภาคอีสาน ภาคเหนือ หรือภาคใต้ คิดดี ปฏิบัติดี ขอให้ทุกๆท่าน เจริญยิ่งขึ้นไป ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ เล่าขานตำนานหลอน วันนี้มีเรื่องราวความเชื่อความศรัทธา เกี่ยวกับสายแนนสายใย แห่งองค์พญานาคราช ก่อนรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ เรื่องที่จะเล่าต่อจากนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ คำถามคืออยากรู้ไหมครับว่า เรามีสายยาน สายแนนผูกพันกับพญานาคราช มีเลือดเนื้อเชื้อไข เป็นลูกหลานพญานาคมาก่อน บางภพบางชาติ หรือทุกภพทุกชาติ ก่อนที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ ยังมีอุปนิสัย ที่ติดตัวเรามาพร้อมกับจิตใจ เมื่อชาติที่เราเคยเกิดเป็นพญานาค และคนที่มีความเชื่อในเรื่องนี้ ว่าตนเองเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิด จะมีประสบการณ์คล้ายคลึงกัน ตั้งแต่วัยเด็ก และยังมีลักษณะเด่นๆ โดยไม่ต้องมียานทิพย์เลย เราสังเกตอุปนิสัยตัวเองดังนี้ 1. มักฝันเห็นพญานาคบ่อยๆ ลักษณะของพญานาคในความฝัน จะเหมือนพญานาคตามบันไดโบสถ์ วัด บางครั้งมีหงอน บางครั้งไม่มีหงอน 2. ไม่ว่าจะไปที่ไหน มักจะมีงูมาปรากฏกายให้เห็นบ่อยๆ และงูจะไม่เข้ามาทำร้าย มาแนวคุ้มครองเสียมากกว่า 3. หากไปวัดที่มีรูปปั้นของพญานาค จะรู้สึกรักใคร่ และอบอุ่นใจเป็นที่สุด 4. หากได้พบกับรูปปั้นพญานาคตามวัด หรือตามสถานที่ต่างๆ บางครั้งจะเกิดความรู้สึกขนลุกขนชัน แบบไม่มีสาเหตุ 5. มักจะได้ธาตุกายสิทธิ์ ที่เกี่ยวกับพญานาคราช มณีนาคราช หรือเป็นสมบัติที่พญานาครัก มณีนาคราชหรือแก้วนาคราช ถือว่าเป็นสมบัติประจำตัวของเทวดา เป็นเครื่องประดับที่เสริมบารมี จะได้รูปปั้นพญานาคมาครอบครอง มักจะชอบแหวน หรือกำไลพญานาค รวมถึงไม้เท้าหัวพญานาค มักจะมีเทพหรือพญานาค ตามคุ้มครองอยู่เสมอ 6. หากได้เจริญพระกรรมฐานจนได้ญาณ ก็จะรับรู้ถึงภพภูมิของตัวเอง ที่เกิดในชาติภพต่างๆ 7. มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับพระพุทธศาสนา ชอบการทำบุญ การสร้างบารมี ทาน ศีล ภาวนา ชอบเป็นที่สุด 8. เป็นคนที่สนใจหนังสือ สนใจเรื่องต่างๆ ของพญานาค สนใจภาพ หรือรูปของพญานาคมากเป็นพิเศษ จะค้นหาค้นคว้า รูปที่มีเป็นพญานาค 9. ไม่จำเป็นต้องชอบน้ำอย่างเดียว เพราะพญานาคไม่ได้อยู่แต่ในน้ำ อยู่ทั้งบนภูเขา ในถ้ำ แต่เป็นคนที่ชอบสถานที่เย็นๆ เวลาได้สัมผัสน้ำ หรือต้นไม้ใบหญ้า จะรู้สึกสดชื่น มีพลัง ผ่อนคลาย เนื่องจากได้ธาตุน้ำ มาเติมเต็มพลังให้กับชีวิต 10. ตามความเชื่อ ลูกหลานพญานาค มักจะเกิดใกล้กับแม่น้ำใหญ่ ไม่ว่าจะทางภาคอีสาน ภาคเหนือ หรือภาคใต้ ส่วนภาคใต้ก็จะเป็นทะเล แม่น้ำทางอีสาน เช่น แม่น้ำโขง เขื่อนใหญ่ๆ โดยเฉพาะฝั่งแม่น้ำโขง ประเทศไทย หรือประเทศลาว อดีตชาติเคยอธิษฐานจิตไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน เกิดเป็นอะไร ขอให้เกิดอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา และอยู่กับสถานที่ที่ผูกพันตลอดไป 11. แววตาสวยงาม มีความเป็นประกายของดวงตา สายตาคม มีเสน่ห์ เมื่อใครได้มองได้เห็นแววตานั้น อาจสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจ ผู้คนหลงไหล กับแววตาอันเป็นประกายก็เป็นได้ 12 เป็นผู้ที่มั่นคงในพระรัตนตรัย รักเคารพในพระพุทธศาสนา ชอบปฏิบัติธรรม อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพญานาค 13 มีความสนใจใคร่รู้ ในเรื่องของพญานาค พบพญานาค เมืองบาดาล รวมถึงทิพย์อำนาจ เรื่องของอำนาจจิต เรื่องของกสิณ รวมถึงอิทธิฤทธิ์เป็นพิเศษ 14 มักมีนิมิตต่างๆ เกี่ยวกับพญานาค ฝันได้มณีรัตนา หรือฝันว่ามีสัญญาเก่า ที่ผูกพันกับภพภูมิพญานาค และต้องการเกิดมาเพื่อสร้างบารมี ในภพภูมิที่เป็นมนุษย์ จากคำบอกเล่าของพระสงฆ์สายปฏิบัติ ท่านกล่าวว่า พญานาคเป็นภพภูมิที่มีอยู่จริง มีถิ่นอาศัยชัดเจน เช่น หนองน้ำ ถ้ำ ยอดเขา หรือแม้กระทั่งวิมานในอากาศ อาณาจักรใหญ่เช่นแม่น้ำโขง ที่มีการสร้างภพภูมิใต้บาดาล หรือที่คนทั่วไปเรียกว่า นครบาดาล นอกจากนั้นแล้ว พญานาคทั้งหลาย ในระดับบริวาร ยังออกกระจัดกระจาย ไปสิงสถิตตามเทวรูปต่างๆ เพื่อคอยช่วยเหลือมนุษย์ และมีความเชื่อจากสายยานพญานาคบางคนกล่าวว่า นาคที่ถือกำเนิดจากไข่ จะดำรงชีวิตในรูปของงูตามสายพันธุ์ และจะจำศีลจนสิ้นอายุไข บ้างกำเนิดในสายพันธุ์งูใหญ่ บ้างกำเนิดในสายพันธุ์งูเล็ก เมื่อสิ้นอายุไขดวงจิต จึงจะเข้าสู่ภพภูมิของนาคา นาคที่ถือกำเนิดจากเถ้าไคล จะอุบัติขึ้นและเติบโตในถ้ำลึก หรือถ้ำน้ำ เพื่อบำเพ็ญตบะ และทำหน้าที่ปกปักรักษาถ้ำ หรือสถานที่กำเนิด จนกว่าบารมีจะมีเพียงพอ จึงจะละถิ่นฐานเข้าสู่ภพภูมินาคาเช่นกัน นาคที่ถือกำเนิดจากครรภ์ คือดวงจิตที่เข้าสู่การปฏิสนธิ บ้างไปแฝงในร่างมนุษย์บ้าง บ้างไปแฝงในร่างสัตว์บ้าง เช่น ช้าง เพื่อบำเพ็ญเพียร เมื่อละสังขาร ก็จะกลับเข้าสู่ภพภูมิบาดาล โดยสมบูรณ์แบบ ส่วนพญานาคที่ถือกำเนิดแบบโอปปาติกะ จัดอยู่ในประเภทมีบุญมาก ก็จะกระจัดกระจาย ไปตามเทวรูปใหญ่ๆ ที่มีคนนับถือศรัทธามากๆ เพื่อปกปักรักษาพระพุทธศาสนา และมอบพรให้แก่ผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริง และมีคำแนะนำที่เป็นเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งว่า ถ้าคนบูชาด้วยอาหารคาวหวาน ตกแต่งด้วยกิเลสมากเท่าใด นาคบริวารที่ถือศีลบริสุทธิ์ จะอยู่ไม่ได้ และจะกลายเป็นนาคชั้นระดับล่างๆมาสถิตอยู่แทน และอาจให้โทษมากกว่าให้คุณ ดังนั้น หากท่านต้องการบูชาพญานาคชั้นสูง ควรบูชาด้วยนม ธัญพืช และผลไม้มงคล หรืออาหารเจเท่านั้น พรใดที่ผู้ขอปฏิบัติดีด้วย การบำเพ็ญศีล ภาวนาก่อนอย่างน้อย3 วัน รักษาศีล5หรือรักษาศีล8เพื่อชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ เพื่อเข้าถึงพญานาคชั้นสูง พรนั้นจะสำเร็จโดยพลัน และสิ่งนี้สำคัญที่สุด มีท่านใดลองเช็คตัวเองแล้ว มีลักษณะอุปนิสัยตรงกับที่กล่าวมาบ้างครับ เมื่อเราเช็คแล้ว ตรงกับที่เราทั้งหมดหรือเปล่า หรือมีข้อใดข้อหนึ่ง ตรงกับที่กล่าวมา แสดงว่ามีภพใดภพหนึ่ง เราอาจจะเกิดเป็นลูกหลานพญานาคก็ได้ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หมั่นทำความดี คิดดี ปฏิบัติดี ขอให้ทุกๆท่าน เจริญยิ่งขึ้นไป ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ช่องเล่าขานตำนานหลอน โอกาสหน้าพบกับเรื่องใหม่ๆ วันนี้สวัสดีครับ